เท้ายังบวมอยู่ ประคบเย็นก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ มีอะไร เธอไม่ต้องห่วงหรอก ที่นี่นะมีแค่ฉันเท่านั้นนะ เนี่ยเหรอเหตุผลที่ เธอไม่อยากให้ฉันไปไหนไกล เธอจะทำอะไรกับฉันก็ได้แท้ๆ แล้วทำไมฉันทำบ้างไม่ได้ ใจเย็นๆหน่อยสิ ทำไมเหรอ ใกล้จะรุ่งสางแล้วสินะ พวกเราอาจจะหยุดดวงอาทิตย์ไม่ได้ก็จริง แต่ว่า เราทำให้ค่ำคืน มืดมนกว่านี้อีกหน่อยได้นะ